สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูแหนบสิบล้อครับห้าตัวรับได้กี่ตัน นานๆได้เห็นรถคอกมีแหนบ สิบล้อห้าตัว โอ้แม่เจ้า แหนบสิบล้อห้าตัวจะรับได้กี่ตันเนี่ย คันนี้ปรับแต่งมาแบบพิเศษเลยนะฮะไม่เหมือนใครเลยจะพาเพื่อนๆมาชมมาเดี๋ยวขออนุญาตมุดดูใต้ท้องนิดนึงก่อนนี่ ดูดิ แหนบมีแค่ห้าตัวเองนะ แต่แหนบหนามากนะครับหนาแล้วก็ใหญ่เป็นพิเศษเลยนะฮะ นี่วันนี้ได้มีแหนบใหญ่ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วแหนบสิบล้อห้าตัวครับ โอ้โห ดูข้างล่างมีสกีด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ คันนี้นี่เต้าแหนบจะสูงจากพื้นเป็นฝ่ามือเลยนะครับ นะฮะ เพราะว่าแหนบเขาใหญ่ แล้วก็ใช้แหนบน้อยด้วยนะฮะมีแค่ห้าตัวเองนะครับ ข้างบนก็จะมีตัวรัดแหนบไว้กันแหนบบิดนะครับ อืม รีโวครับ สองจุดแปด ครับคันนี้นะวางเพลาลอยมาจากอู่ช่างหมูครับของใหญ่ครับจังหวัดตราด ดูเขาก็เว้าด้วยนะฮะ อ่ะผมให้ดูนะดูให้ดีนะครับ คันนี้ขอมุดใต้ท้องรีวิวกันหน่อยนึง นี่นะฮะแหนบสิบล้อมันจะกว้างใช่ไหมครับเขาก็เว้านะฮะ เว้าช่วงที่สาแหลกจะรัดนะครับ เว้ากันนิดนึง เห็นไหมฮะ อ่ะดูชัดๆนะเขาจะเว้านะครับ นี่ต้องเว้ากันนิดนึง สุดยอดจริงๆแล้วก็มีสกีอย่างสวยเลยนะฮะดู มีช่วงเด้ง มีช่วงเด้งอย่างดีเลยนะฮะนี่จะให้ดูนะครับนี่เห็นไหมเห็นช่วงเด้งเขาไหม นี่ฮะมีช่วงเด้งเลยนะ อ่า รถเปล่าก็จะนุ่มนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้ารถหนักเนี่ยนะครับ ถ้าชุดบนลงมานั่งชุดล่างเนี่ยแหนบทั้งหมดห้าตัวก็จะทำงานอันนี้เป็นแหนบสิบล้อเลยนะใหญ่เบ้งเลยแล้วมีแหนบแค่ห้าตัวเอง คันนี้บรรทุกมาสามตันกว่าแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้บรรทุกถึง สี่ห้า ตันนะครับเพราะว่ารถคันนี้ยังใหม่อยู่นะฮะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะขอรีวิวตอนรถหนักๆเนาะอยากจะรู้เหมือนกันนะฮะว่าแหนบสิบล้อห้าตัวเนี่ยมันจะรับน้ำหนักได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับคันนี้น่าจะเปลี่ยนตรงเตงมาแล้วนะฮะ วางเพลาลอยมาจากอู่ช่างหมูของใหญ่ครับ สวยครับ แล้วก็แหนบนี่โอ้โหเพิ่งเห็นนะครับสิบล้อห้าตัวดูดิ ใหญ่เบ้งเลยนะครับ สไตล์เขาสวยด้วยนะฮะดู เห็นไหมฮะ <laughs> แหนบแค่ห้าตัวเองดูดิ สุดยอดเลยนะครับ อือหือกระทะกว้างมากเลยอ่ะ โอ้ กระทะน่าจะเป็นขอบสิบห้าครับ มาเดี๋ยวผมจะให้ดูทรงด้านข้างนะฮะเห็นไหมครับนี่ครับเต้าแหนบก็จะสูงนะฮะสูงจากพื้น เยอะอยู่พอสมควร อืม รีโว สองจุดแปด ครับคันนี้ฮะ ไม่ธรรมดาเลย ดูสีสันของเขาก่อนนี่นะครับเพลาลอยสไตล์ตราดนะครับ หัวยาวและน็อตใหญ่นะฮะ สวยไหมครับ ดูดิ ของช่างหมูห้องใหญ่นะครับ โอ้โห สวยไม่เบาเลยครับคันนี้ฮะ คันนี้เป็นขอบสิบห้านะครับ นี่ใช้ยางสิบห้านะครับ ขอบสิบห้าน่าจะกว้างแปดนิ้ว โห สวยมาก เพิ่งทำมาใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้เป็น Revo สองจุดแปด นะฮะ นี่ดู สองจุดแปด นะ โห ล้อหน้ายังไม่ได้ปรับแต่งนะครับ อืม ดู รีโวคันนี้หล่อมากเลย เป็นสไตล์ตราดนะครับ รถคอกสไตล์ตราดเลย อันนี้เป็นรถตราดนะฮะ ทีแรกผมเห็นผมว่าเอ๊ะรถใครเนาะ ที่ไหนได้ รถคนรู้จักกันนี่เอง เลยขอรีวิวมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดนึงนะครับ จะให้ดูด้านหน้าของแหนบด้านหน้านะครับ ข้างหน้าเขาก็จะตัดแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ มีการเว้าหัวแหนบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแหนบจะขึ้นไปยัน คัสซีนะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมี ตัด slope เยอะอยู่พอสมควร เพื่อไม่ให้หัวแหนบจิกพื้นนะฮะ ตัดทรงนี้เลยครับ แหนบสิบล้อห้าแผ่น โหห้าแผ่นนี่เอาอยู่เลยอะไม่น่าเชื่อ สี่ตันสี่ตันครึ่ง หรือห้าตันเนี่ย แหม่เสียดายนะครับ เจ้าของยังเพิ่งใส่ของได้แค่สามตันกว่านะครับ ยังไม่เคยใส่สี่ห้าตันนะฮะ ไม่งั้นจะถามดูว่าระดับห้าตันเนี่ย ไหวไหม หืม สุดยอดนะฮะ ยังงงใช่ไหมฮะ เพิ่งเคยเห็นไหม เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับผม
แหนบสิบล้อห้าตัวนะเพิ่งเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนาะเหมือนผมเลยมาวันนี้ขอดูนะเนี่ยจริงๆไม่น่าเชื่อนะผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ แหนบสิบล้อแค่ห้าแผ่นเอง นี่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเอาอยู่ครับ โอ้โห แต่คิดว่าความหนาของแหนบเนี่ยนะครับ คือน่าจะรับไหวเพราะว่าแหนบแต่ละตัวเนี่ยหนามากเห็นไหมครับ จากหกล้อเนี่ยเคยเห็นใส่ประมาณหกตัวหรือเจ็ดตัวก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ แต่อันนี้แหนบสิบล้อนี่แค่ห้าตัวเอง คงจะรับไหวนะฮะ เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวถ้าเกิดเขาใส่ระดับห้าตันแล้วนะครับผมจะให้เขาถ่ายรูปเอามาให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ลูกยางนะครับเจ้าของบอกว่าต้องใส่แบบสไตล์บิดๆอย่างนี้นะครับคือเขาไม่ชอบใส่แบบตรงๆเหมือนชาวบ้านเขาอ่าเจ้าของบอกว่ามันต้องบิดอย่างนี้ครับ อ่าไม่ใช่มันหลวมนะฮะเขาเจตนาที่จะต้องใส่ให้มันบิดอย่างนี้ นี่สองข้างเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหม <laughs> เจ้าของชอบบิดๆแบบนี้นะครับอือหือผมไม่ชอบตรงเหมือนใครนะ เห็นไหมผมไม่ชอบตรงเหมือนใครนะฮะ ชอบแบบบิดๆครับ อืม สุดๆจริงๆคันนี้นะฮะแหนบสิบล้อ ใส่แค่ห้าแผ่นเองอ่ะ โอ้ เป็นขอบสิบห้าด้วยนะฮะ ด้านหลังก็จะล้นนิดนึงกำลังสวยนะครับนะก็ล้นไม่เยอะนะครับถือว่ากำลังสวยเลยนะฮะแล้วก็ ปรับแต่งใส่ที่ ค้ำท้ายมาด้วยนะฮะสวยงามเลย นี่แล้วก็ที่สำคัญ ที่สำคัญ ผมจะให้ดู นี่ นี่ รถสไตล์ตราดก็ต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ตาเล็กทำมาจากไหนเนี่ย
โอ้โห วิเชียร
วิเชียรที่ไหนอ่ะ
ไอ้ก็เขียน
อ๋อที่เกาะตะเคียนเหรออ๋อนี่เขามีโซ่คล้องด้วยเห็นไหม
แดงวิจารณ์
อือหือแซงของวิจารณ์นะฮะอันนี้ของ ที่เกาะตะเคียนจังหวัดตราดเหมือนกัน นี่รถสไตล์ตราดนี่ก็จะทำแบบคล้ายๆกันหมดเลยนะ
ต่อยนะ
อ้าวแกะไม่ออกงามละ อ๋อแกะออกครับ นี่
ต่อย
ช่างต่อย
ต่อยต่อยใหญ่อะ
โอ้โห นี่ครับแข็งแรงนะฮะสไตล์ตราดก็จะต้องเป็นฝาท้ายเลสแล้วก็มีโซ่คล้องอย่างนี้ด้วยแจ๋วเลยครับคันนี้ หล่อไม่เบาคันนี้ยังเป็นรถใหม่แบบว่าเพิ่งออกเลยนะฮะ อืมสวยไหม สุดยอด ตาเล็ก ที่ทำมาเนี่ยทำไมถึงต้องเอาแหนบแค่ห้าตัว
เก่าขจัดมาเป็นเนี้ย
ไม่ใช่แล้ว เอาอยู่เหรอห้าตันเนี่ยไหวไหม
เก่ายังไม่เคยอ่ะ
ยังไม่เคยลองนะเคยใส่สูงสุดได้เท่าไหร่ละกี่ตัน
ยัง สามตันสอง
สามตันสองแล้วมันย่อลงไปเยอะไหม
มันก็อยู่ระดับนั้น ไม่อ่อน
แล้วถ้าเกิดห้าตันแล้วมันยันนะทำไงไม่ยันนะคิดว่าไม่ยันใช่ไหม
ไม่ยัน ไม่ยัน
คือลองเทสมาแล้วคิดว่า
คือว่าเทศแล้วคือว่าให้แหนบแหนบนั่นพอดีเอาแล้วนิ้วสองนิ้วแย่เลย
เหรอทรงมันจะสวยพอดีใช่ป่ะ
พอดี
แต่แต่ก็คือยังไม่เคยลองสี่ตันกว่าถึงห้าตันใช่ไหม
ยัง ยัง
โอ้แต่ทรงนี้แล้วทำไมถึงชอบแบบนี้ชอบแบบว่าต้องแหนบสิบล้อแค่ห้าตัวเพราะอะไรอ่ะ
ก็เราขี้เกียจมาทำที่นี่ไงใช่ไหม ขี้เกียจจะมาทำแบบว่ามาใส่ทำเงี้ยมาเปลี่ยนมั่ง สิบตัวเงี้ยนะใส่สิบตัวใส่คางห้าตัวจบคือจบ
อ่า อ๋อถ้าแหนบเล็กๆบางๆคือเราต้องใส่สิบตัวสิบสองตัว
เออสิบสิบสองตัวอะไรเงี้ยเออ
ก็ เล่นมันข้างละห้าตัวจบเลยใช่ไหมโอ้โห
เล่นมาทีเดียวจบเลย เออจบ
สุดยอดนะคันนี้นะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ <laughs> เห็นไหม <laughs> ไม่เบานะเนี่ยดูมีธรรมดานะ เจ้าของบอกว่าข้างละสิบตัวมันเยอะไปครับนะฮะเล่นแค่ข้างละห้าตัวพอแล้วก็ใช้แหนบสิบล้อเลยคือมันหนามากนะครับดูพูดถึงความหนานี่มันหนาเยอะเลยนะครับนะหนามาก นะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะว่า ความหนาของเขาเนี่ยมันต่างจากแหนบบางขนาดไหนเดี๋ยวผมแอบส่องคันนี้ให้ดูนะฮะ นี่ คันนี้ก็ แหนบเล็กนะครับแหนบเล็กนี่ก็จะอยู่ประมาณกี่ตัวล่ะเดี๋ยวผมจะนับให้ดูเห็นไหม หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวเห็นไหมฮะ เก้าตัวก็จะหนาตึบแบบนี้ จะแตกต่างกันเห็นไหมฮะ แต่ละคันนี่ก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนแต่งกันแต่ละสไตล์ แหนบเยอะก็ ตัวเต้าแหนบก็จะต่ำนิดนึงนะฮะ
ถ้วยมาให้ถ้วยหนึ่งแล้วซองห่อหนึ่ง
อืมคันนี้มีสกีเหมือนผมเลยเนี่ยโอ้โหนี่มีสกีไว้ด้วยนะครับเห็นไหมทำสกีไว้ ถ้าแหนบยิ่งเยอะนะฮะตัวเต้าแหนบเราก็จะยิ่งต่ำ แต่ถ้าเราใส่แหนบน้อยตัวเต้าแหนบเราก็จะสูงก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ หืม มาเรามาดูคันนี้ต่อ ยังไม่จบครับดูให้ดี เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับแหนบสิบล้อใส่ห้าตัวเองโอ้โหสุดยอดจริงๆ แล้วก็ทรงเพลาลอยเขาวางมาได้สวยมากๆเลยนะฮะเห็นไหมครับ ข้างในก็มีลูกยางค้ำด้วยนะฮะ ตรงช่วง เพลากับคัสซีก็มีลูกยางค้ำเหมือนเดิมนะฮะ แหมอยากเห็นตอนรถหนักๆจังเลยว่าแหนบสิบล้อห้าตัวนั้นจะรับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็คิดว่าเขาคงน่าจะเทสมาแล้วว่าระดับ สี่ถึงห้า ตันน่าจะเอาอยู่ครับไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ใส่แค่ห้าตัวหรอกครับ โอเค ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมนะฮะชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบายร็อกนะจุ๊บจุ๊บ